อ๋อจิโปมมันนี่ไม่ได้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าสวัสดีอีกมื้อนึงครับพี่น้องครับ จิโปมมันนี่ไม่ได้ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับปุ่นน่ะ มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยเดี๋ยวจานร้อยสิเหมาเอาอยู่ เอาเมื่อใส่ขี้เอาเมื่อขัวไว้ให้พี่น้อง ป๊าดตัวบักใหญ่เลยครับมันนี่ นี่ครับใหญ่ๆสดๆเลยจิโปม มาใหม่ๆแต่ยุเยียยุเยีย แม่นเบิดถีบเลยพี่น้องไอ้ปุ่นน่ะมีแต่จิโปม แน่ จิโปมจิโปมถุงละร้อยโตครับพี่น้องครับเนี่ยครับถุงละร้อยโต โตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มานี่ครับไตอยู่เงียอยู่เงียอยู่นี่ มีจักถุงอยู่นี่แม่ โอ้สิบสองถุงหมดทั้งเบิดอยู่นี่ โอ้ยพุ่นน่ะแม่นเบิดตัวนี้เน่าบ่นี่ นี่ยังไตอยู่ครับนี่พี่น้อง งงยังงงยังอยู่นี่อันเดียวกันเบิดเลย แน่ เอา เอาเบิดเลย เอาทุกถุงเลยนี่เอาเลยแม่เอาเลย จ้า
มัดถุงละห้านะคะ
นั่นละถุงละหา
ละห้าละห้าพวงละห้า
ร่วมกันโหลดร่วมกันโหลดก็ได้แม่ร่วมกันโหลดว่ามันยังไม่ต้องแยกก็ได้ร่วมกันไปเลย จ้า จ้าจ้าจ้าได้จ้า
เหมาหมดตลาดวันนี้
เหมาหมดตลาดเลยจิ๊บผมวันนี้เยอะแยะเยอะแยะกันหมดเลย จ้า โอ้ยทางนี้แห้งหลายพี่น้องเอ้ย มามามาเอาเอาซอยซอย อ่าทางนี้เอาซอยสี่ถุง อันนี้สี่ถุงเนาะตัวนี้เนาะโอ้ยมันนี้เหมาเบิดตลาดพี่น้องครับมีแต่จีโปมล้วนๆเลย เอามาเลยสี่ถุงตัวนี้แต่ว่ายังเหลืออีกเยอะ ย่านมันย่านมันเบิดน้ำมาแล้วมันเสียหาบ่ได้พี่น้อง นะครับเอาไปก่อนเอาไปก่อน ช่วงนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆอวบๆพี่น้องเอ้ยนะครับ จัดไปจัดไปใส่ละผู้ใดอีกเสียให้ซอยบัดนี้ว่าหัน นี่ผู้นี้อีกเป็นวะ ผู้นี้ผู้ใดน่ะ ผู้ใดหาอันวะ <coughs> หาถุง
หาหรือสิบ
หาถุงหาถุง มันหลายหลายมันสิขายบ่เบิด แต่ว่าที่โปมหลายแห้งพี่น้องครับบ่ต้องห่วง เอาหาถุงเนาะ โอเคถุงละร้อยเห็ดไข่เด้ เห็ดไข่เห็ดไข่เพิ่นสั่งมาอยู่เด้ เอาสั่งมึงดูจักโลเบิดนี่
จ้า
เพิ่นสั่งเป็นกิโลครับพี่น้องครับ เห็ดอันตะไคร่แบบว่าตอกตุ้มๆพี่น้องครับ นะจานร้อยกะสิเอาไปหนึ่งให้นะครับ เมื่อนี้เห็ดขึ้นโลละสี่ร้อยนะครับเห็ดตะไคร่โลละสี่ร้อยได้อพี่น้องเด้อ นะครับลองสั่งให้ผมแน่ จ้าแต่ว่าจิโปมนี่หลายแห้งหมดเลยจิโปม ราคาแต่ละมือบ่คือกันครับพี่น้องครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน นะครับเพราะว่าเห็ดมาแต่ละสุดก็บ่คือกันอันนี้ต้องเอาไปลวกหรือไปหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะสั่งเบิ่งให้ผมเด้อเดี๋ยวผมซื้อเบิ่งทั้งผลอีก
จ้า
ครับผม จิโปมของคุณได้หาเนาะคุณได้เนาะ โอ้หลายแล้วทั้งผลกับสิบทั้งผลกับสิบทั้งปีกับหาทั้งปีกับสิบเจ็ด โลแปดขีดสองโลพอดี เออสองดอกจังไปยังงัน โอ้โลแปดขีดได้ไปเบิ่งทางพุ่นอีกตัวหน่อยนึงมีเห็นมีสองกระทงอยู่ทางนี่สองสามทงอยู่นี่เอามาเติมกันเนี่ยดอกตุ้มๆเนี่ย เอาเบิดเลยครับนี่เอาเบิดเลย สามกระทงดอกตุ้มๆพี่น้องครับ สั่งมาเด้อพี่น้องสั่งมาเด้อเบอร์โทรจานร้อยอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะครับ add ไลน์มาเลยนะจ๊ะที่ผมวันนี้ไม่ต้องห่วงเยอะเพราะเจ้าจักถุงคุณนาย สิบถุงเนาะคนละหาเนาะ อันนี้ห้าถุงอันนี้ห้าถุงนะครับเป็นสิบ เมื่อนี้จิโปมจะร้อยได้ประมาณ ได้ประมาณ โอ้สามพันตัวประมาณสามพันตัวนะครับพี่น้องมื่อนี้ครับ นะสั่งมาพี่น้องสั่งมามีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆอวบๆแต่ไรก็เสียเมื่อให้ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ขี้ให้แล้วก็เอาไปครัวให้พี่น้องนะครับ เอาสิเฮ็ดเพิงเนี่ยเอาย่างจานเดียวมันบ่เอาซะพอดีมีลูกค้าเพิ่นติดต่อมันจะได้เฮ็ดเพิงหวาน อันนี้เป็นเห็ดเพิงหวานหรือว่าเห็ดตับเต่าเนาะจ้าโอเคเอามาเลยกระถาดหนึ่ง เอาร่วมกันวันนี้แล้วมันสิหลงโอ้แน่เฮีย เห็ดตับเต่าเห็ดตะไคร้ นะครับแล้วก็ จิโปมนะครับปู้จิโปมหลายแห้งพี่น้องหมดนี้นะครับสะอ่อนจิโปมมาโพดแท้ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเลยพุ่นน่ะ เนี่ยตัวมีปีกแน่บ่มีปีกแน่ตัวนี้แต่สู้นี่ปีกออกเบิดแล้ว นี่นะครับ ถุงละร้อยตัวร้อยตัวเดี๋ยวจะไปใส่ขี้เอาไปขัว สั่งมาพี่น้องสั่งมามีแต่ตัวใหญ่ๆครับรถนี่ครับใหญ่ทุกตัวครับพี่น้อง ใส่ได้ท่านนั้นแล้วระบต่อ โอ้ยทางนี้แห้งหลายมาเนี่ย ผู้ละจักถุงก่อนนี่
สิบสอง
ผู้ละสิบสองถุงนะทั้งเบิดเนาะ
จ้า
อ๋อ ต่อก็มีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อต่อแต่ว่ามื้อนี้บ่มีสั่งต่อเพราะท่านเอาไปดอก <laughs> อ่า
ตอนหลุมพอดีคนขายไปบางหันเนาะ
ครับผม บ่มีพี่น้องสั่งต่อมื้อนี้นะครับอาจสิมีสั่งก็ได้เพราะว่าจานลอยว่าหัวแต่ลงมื้อนี้นะครับ ปลาแดกเนาะมึงหยังนี่โอ้ด้วงบักพร้าว ด้วงบักพร้าวด้วงบักพร้าว
โอ้เขาจะเอาออกขาย
ปลาแดกใหญ่สอง ปลาแดกน้อยสอง จ้าปลาแดกตอนใหญ่สองแมนครับปลาแดกตอนน้อยอีกสอง โอ้ย โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
อาศัยขายปลาแดก
อาศัยขายปลาแดกว่าซั่นจิโปมก็ได้ขายอย่าว่าคือหลาย <laughs> จิโปม
เจ้าของพ่อโต
ของผู้ใดซั่นน่ะ ของเราเบิดติหั่น โอ้ แม่ใหญ่นี่ขี้ตัวข่อยแล้วเจ้า
คอยก้าวน้ำพ่นหัน
เจ้าขี้ตัวข่อยแล้วแม่ โอ้หมานไปเลยแล้วหมดนี่หมานเลยหมานเลยสิบสองถุงผู้เดียวหมานเลย <laughs> นิ่งเลยนิ่งเลย
มัดไม่ขายเราบอกน้องมัดอย่างดีว่าติ
อ่าอันนี้ประมาณพันสองนะครับพันสองร้อยตัวเพราะว่าสิบสองถุงนะแม่เนาะ โอ้ยันแต่ตัวมันทับกันนี่แหละนี่จะเป็นแนวอื่นเลยนี่
จะเอาถังมานำหรือบ่
บ่
ถัง
ฟาดปุ่นนะ
คือบ่จ้างเขาใส่เลยดิ
จ้างไว้ใส่ สิได้เอาเมื่อให้ผู้เฒ่าใส่คือเก่าครับผมผู้เฒ่าเพิ่นถ่ายอยู่บ้านอยู่เพิ่นพร้อมที่จะเฮ็ดให้อยู่แล้ว จ้า ไม่มีปัญหาเลยผู้เฒ่าจัดการให้ทั้งบ้านผมนะครับ <laughs> นี่เพิ่นใส่ใหม่ๆก็มีพี่น้องครับนี่ยังดินดึบๆอยู่นี่
อืม
นั่นเห็นบ่นั่นลอยน้ำลองๆลองๆอยู่นั่น
แม่นบ่ใส่ตัวตาย
แต่ว่าของผมผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีเวียกเฮ็ดก็เลยเสียเมื่อยเพิ่นเฮ็ด บ่ได้ค่าหมากค่าผู้ บ่ได้ค่าหมากค่าผู้ผู้เฒ่าจ้างเพิ่นผู้ละร้อยสองร้อยเพิ่นเฮ็ดให้
อุ้ย
ครับผม บ่ได้ตืมกันจานร้อยบ่เหลืออีหยังดอกจานร้อยน่ะ เฮ็ดไปซื่อๆนี่มาของคุณนายเนาะห้าถุง นะครับ อันนี้ ใส่ล่ะอ๋อติดตามช่องร้อยผ้าเลาะเฮฮาชาแนลด้วยครับเด้อติดตามได้เลยร้อยผ้าเลาะเฮฮาชาแนลนะครับ ฮอดเฮ็ดไข่นี่แล้วว่าหันโอ้ยข้าแต่บอกช่องเพิ่นอยู่ผู้สาวถามช่องว่าหันนะครับ ช่องร้อยผ้าเลาะเฮฮาชาแนลว่าซั่นว่า อันนี้อันนี้ของผมอีกบ่นี่ ว่าย่างไปใส่กระเพาะแต่ของเจ้าของ <laughs> โอ้ มี
ก็ได้ได้
มีแต่ของผมตัวนี้
จะรอผู้เดียวหน่อยร้อย
โอ้ยบอกหอย
ก็ได้ได้
เบิดตลาดมีแต่ผมเลาะผู้เดียวคือวางสั่นแม่เนาะบอกหอยตาโลมาอีกแล้วโอ้บอก เฮ็ดตาโล เฮ็ดตาโลมาอีกแล้ว โอ้ยผักติ๋วมันน่ะงามงามงาม
มักบักหอยเนาะ
โอ้ยเป็นไงพี่น้องเขาต้นฮะพี่น้องต้นนี้คือมีห่านมานี่ ขึ้นห่านแล้วติ ปาดขึ้นห่านปาดบังไฟพ่อใหญ่แหลมมานี่ <laughs> ขึ้นห่านปาดบังไฟพ่อใหญ่แหลม เมื่อวานหนังเข้มมัดหนึ่งนี่จีกินสี่ตอนหนึ่ง
แม่
ปวดข้าง ปวดข้างเลยเศร้าซะก่อน <laughs> ว่ามันยางอันว่ามันยำยางรถตัวไหนตัวไหนอยู่โอ้ยวะ แต่ว่ามันก็นัวดีเอ้าเจียวอย่างไหนเพิ่น
เดี๋ยวปลาแห้งจ้า
อืม อ่าเจียวปลาแห้งจานลอยเลยไม่ได้ขายเจียวแมงดาเลยนะครับเพราะว่าไม่ขายไม่เจียวปลาแห้งแล้วนะครับ
โฆษณาคนนี้หันสิบบาท
นี่นี่บ่โอ้ยเนาะตาสะอ่อนให้เจียวปลาแห้งเพิ่นอืม โฆษณาให้แน่ปานพี่น้องสิหอบอัน มาจากกรุงเทพมาซื้อเหล้าในเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาย้อนก็หลายอยู่ตัวนี้ยังหลายอยู่พี่น้องครับปลาย้อนนะครับปลาย้อนแห้ง มีแต่ไซส์สวยๆไซส์ใหญ่ๆนะครับอีแม่เดี๋ยวเงินให้ร้อยหกสิบ จ้า ใส่ละทั้งนี้ทั้งนี้สี่ถุงเกือนบ่ จ้าโอเคโอ้ย แต่สะอ่อนเนาะเพิ่นใส่ขี้ไว้ก็มีพี่น้องครับเนี่ยแต่ว่าบ่ทันได้ขัว อันนี้เฮ็ดเป็นถุงไว้แล้ว แม่นบ่ ใส่ขี้ไว้แล้วถุงละร้อยคือกันเนาะ บางทีละยังไตอยู่เงียอยู่เงียอยู่พี่น้องเอ้ย จริงๆแล้วจานร้อยน่าสิเอารุ่นจังซี่เด้ มันจังสิบ่ได้ใส่ เมื่อฮอดก็ได้ขัวเลยเนาะ เอ๊ข่อยคือบ่สลาดวะ
เอาไอ้ร้อยไอ้ร้อยอะไรก็ให้เจ้าใส่ให้
ตายบ่ได้เน่า
เออนี่มันยังสดๆอยู่นี่พี่น้องยังไตงงแงงงแงงอยู่นี่ แต่ว่าผู้เฒ่าก็สิได้ใส่ มันได้เอาไปหลายแล้วอ้าวว่าเป็นหยังมื้อหน้าจังเอาก็ได้ นี่ จิโปมจิโปมมีแต่ตัวใหญ่ๆสั่งเลยเด้อค่ะเด้อว่าซั่นอีเมลแล้วว่าสั่งแน่
สั่งเลยเด้อค่ะ
สั่งหลายๆครับช่วงนี้มีหลายแห้งจานร้อยเสียไปไว้ในสต็อกพร้อม นะครับเอาไปขัวไว้พร้อม นึ่งไว้ขัวไว้เนาะ นี่ เอ้ย นี่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวงามๆพี่น้องมึงที่ละ ซ้ำนิ้วซี่บ่นี่บ่แม่นน้อยๆเด้ตัวซ้ำนิ้วซี่จานร้อยเลยครับนี่ ประมาณนี้นะครับ โอ้ยตาสะอ่อนครับพี่น้อง บัดมืออึดมาอึดแท้บัดนี้มือนี่มาหลายแท้ มีแต่ตัวใหญ่เนาะมันใหญ่แล้วเนาะสุดวงหันบ่ทันใหญ่ซ้ำนี่ซ้ำสุดนี่ใหญ่แล้ว
มันแดด แดดแล้วเขาเจ้าดำหน้าแล้วเขา
โอเค ไปะบัดนี้ขออนุญาตหารอจ่ายเงินเพิ่นก่อน นะครับได้ครบแล้วเทิงเห็ดไข่เทิง เห็ดเผิงเทิง จิโปม นะครับเทิงปลาแดกครบแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับเอาเอาซ้ำนี่ละพ้อกันใหม่มื้อหน้า ขออนุญาตเอาจิโปมเมื่อยผู้เฒ่าเฮ็ดสะก่อนบัดนี้สำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับร่ำร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อ ฮิว